สถานการณ์ที่ชายแดนไทย กัมพูชาวันนี้ร้อนแรงขึ้นอย่างมาก หลังจากมีรายงานเหตุปะทะระหว่างทหารลาดตระเวนของทั้งสองประเทศ ในเขตพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเสียงปืนและระเบิดขนาดเล็กดังสนั่นในช่วงเช้ามืดทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความตื่นตระหนกหน่วยความมั่นคงของไทย จึงสั่งให้เพิ่มระดับการเฝ้าระวังทันทีและกองทัพอากาศได้สั่งการให้เครื่องบินขับไล่ F-16 จากฐานทัพอากาศโคราชขึ้นบินลาดตระเวนเพื่อควบคุมสถานการณ์เบื้องต้นพลอากาศเอกสมชายผู้บัญชาการทหารอากาศไทยแถลงข่าวด่วนระบุว่าการส่ง F-16 ขึ้นบินใน ครั้งนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการโจมตีหรือรุกรานแต่เป็นการปกป้องน่านฟ้า และรักษาอธิปไตยของชาติ พร้อมยืนยันว่าไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติ และการแก้ไขปัญหาผ่านช่องทางการทูตขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาได้ออกแถลงการตอบโต้โดยกล่าวหาว่าไทยส่งเครื่องบินรบเข้ามาใกล้เขตแดนของตนมากเกินไปทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างเจ้าหน้าที่ทั้งนี้ ทางการกัมพูชาได้เสริมกำลังทหารบริเวณแนวชายแดนเช่นกันเพื่อเตรียมความพร้อม นายกรัฐมนตรีไทยได้เรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติอย่างเร่งด่วนเพื่อประเมินสถานการณ์และออกมาตรการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลายพร้อมสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมแผนรองรับหากมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นประชาชนในจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ได้รับการแจ้งเตือนให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไม่ควรเข้าใกล้แนวชายแดนในระยะ 10 กิโลเมตรมีการตั้งจุดตรวจและหน่วยกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วเพื่อช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงสำนักข่าว Sky Worries รายงานจากพื้นที่จริงว่ามีเครื่องบิน F-16 จำนวน 2 ลำบินบนเหนือชายแดนในช่วงเวลา 10-11 นาฬิกา 30 นาทีโดยมีการเปิดเรดาร์ตรวจสอบการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องภาพจากชาว หาในพื้นที่เผยให้เห็นเครื่องบินรบไทยบินในระดับต่ำใกล้แนวชายแดนสร้างความตื่นเต้นและภูมิใจให้กับคนไทยจำนวนมากขณะเดียวกันก็เกิดความกังวลว่าความตึงเครียดอาจเพิ่มขึ้นฝ่ายความมั่นคงไทยเปิดเผยว่าเหตุปะทะครั้งนี้เริ่มจากการเข้าใจผิดของหน่วยลาดตระเวนทั้งสองฝ่ายที่เข้าไปในพื้นที่ทับซ้อนโดยไม่ได้รับอนุญาตและเกิดการยิงตอบโต้กันเป็นระยะสั้นๆกองทัพอากาศไทยได้ยืนยันว่าจะคงกำลัง F-16 และโดรนลาดตระเวนไว้ในพื้นที่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพื่อป้องกันไม่ให้มีการล้ำเขตอีกในกรุงเทพ #ThaiAirForce และ Sky Warriors กลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์ม X และที่ทอภายในไม่กี่ชั่วโมงผู้คนแสดงความภาคภูมิใจและให้กำลังใจทหารไทยที่ปฏิบัติภารกิจในแนวหน้าโฆษกรัฐบาลออกแถลงการย้ำว่าประเทศไทยจะไม่เริ่มการรุกรานก่อนแต่จะปกป้องทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทยอย่างเด็ดขาดพร้อมเรียกร้องให้ประชาชนเชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพอากาศในช่วงบ่ายกัมพูชาได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวนซู 30 MK ขึ้นบินจากฐานทัพเสียมราฐเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ฝั่งตนเองทำให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอีกระดับกองทัพไทยได้ประกาศเขตห้ามบิน นชั่วคราวในพื้นที่ชายแดนบางส่วนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและการปะทะในอากาศโดยไม่ได้ตั้งใจหน่วยข่าวกรองอาเซียนเตือนว่าเหตุการณ์นี้อาจส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคหากทั้งสองฝ่ายไม่เปิดการเจรจาโดยเร็วเพราะพื้นที่ดังกล่าวมีประวัติความขัดแย้งยาวนานตั้งแต่ปี 2554 นายกรัฐมนตรีไทยได้โทรศัพท์หารือกับผู้นำกัมพูชาโดยตรงเพื่อหาทางลดความตึงเครียดโดยทั้งสองฝ่ายตกลงตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงประชาชนในพื้นที่ชายแดนเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติบางส่วนแต่ยังคงมีการเฝ้าระวังและมีทหารลาดตระเวนหนาแน่นในทอ กุเส้นทาง Sky Warriors รายงานต่อว่าเครื่องบิน F-16 ของไทยยังคงบินลาดตระเวนต่อเนื่องในช่วงเย็นพร้อมส่งสัญญาณเรดาร์เพื่อเตือนภัยหากพบสิ่งผิดปกติในน่านฟ้าหน่วยงานด้านมนุษยธรรมได้ลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อพยพออกจากแนวชายแดนโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุผู้นำกองทัพอากาศยืนยันว่ากำลังเตรียมการซ้อมรบทางอากาศเพิ่มเติมเพื่อทดสอบความพร้อมของเครื่องบินและนักบินในสถานการณ์จริงหากจำเป็นต้องใช้ในภารกิจฉุกเฉิน Sky Warriors จะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นทีมข่าว วของเราจะรายงานให้ทราบทันทีโปรดติดตามเพื่อรับข่าวสารล่าสุดจากกองทัพอากาศไทยและสถานการณ์ชายแดน